ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงจะได้ดู live patch ของเวอร์ชันสามจุดสาม กันไปบ้างแล้ว ในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการวิเคราะห์และวางแผนกาชากันว่า เราควรจะเลือกเปิดหรือข้ามตัวละครอะไรบ้างใน patch นี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอ disclaimer ก่อนเลยนะครับว่าวิดีโอนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะด้อยค่าตัวละครใดๆทั้งสิ้น แต่จะเป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลที่ผมได้ทำการ research มา ผสมกับความคิดเห็นส่วนตัวของผม เพื่อที่จะนำมาเป็นตัวช่วยประกอบการตัดสินใจในการเลือกเปิดตัวละครต่างๆ ให้คุ้มค่ากับ ไอ ดี ที่สุด ซึ่งผมก็จะ based on จาก ไอ ดี สายฟรี สามจุดศูนย์ ของผมนะ ใครที่ไม่ได้มีตัวละครใน ไอ ดี เหมือนกับผม ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าก็ตาม เราก็จะมาวิเคราะห์แล้วสรุปให้เป็นตัวตัวๆไป เรามาเริ่มกันที่ตู้กาชา phase แรก ทาง Official ก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีตัวละครดังนี้ ตัวละครใหม่จะเป็น Hyacine และตัวละคร rerun จะเป็น The Herta ในส่วนของตัวละครสี่ดาวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมิชาเซอร์วอลและก็นาตาชา โดยรวมสี่ดาวตัวนี้นะผมมองว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเซอร์วอลกับนาตาชา เดิมทีเขาก็เป็นตัวแจกฟรีอยู่แล้ว ก็ให้มองว่าเปิดเพื่อเอาอีเดลอนเพิ่มละกัน และเซอร์วอลเนี่ยก็เพิ่งจะมาตู้นักษาด้วย เรียกได้ว่ามา สอง ตู้ติดกันเลย และสี่ดาวอีกตัวอย่างมิชาก็จะเป็นตัว damage ธาตุน้ำแข็ง อย่างที่เรารู้ๆกันว่าเกมนี้ตัว damage สี่ดาวมันแทบจะเล่นไม่ค่อยไหวแล้ว ถ้าคุณไม่ได้มีตัว support เก่งๆมาแบก หรือคอนเทนต์มันอวยจริงๆทำให้ตัว damage สี่ดาวเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มค่ากับทรัพยากรที่เสียไปในการจะปั้นมาเล่น และนาตาชาเนี่ยพอเข้า end game ก็จะเริ่ม sustain ทีมเราไม่ค่อยไหวแล้ว นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้ตัวละครสี่ดาวตู้นี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวละคร ห้า ดาว ตัวละครใหม่ Hyacine โดยภาพรวม Hyacine ก็เป็นตัว heal ที่สามารถ sustain ได้ทุกทีมเลย แต่จะเด่นมากๆเลยก็คือในทีมของแคสโทลิสจาก mechanic ของตัวละครเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น best in slot ของน้องข้าวเลยก็ว่าได้ แถม Hyacine เนี่ยยังเป็นตัว sustain ที่มี Personal Damage ที่ค่อนข้างแรงอีกด้วยทำให้ส่วนตัวผมมองว่าถ้าใครที่มีแคสโทลิสอยู่แล้วเนี่ย Hyacine ก็ถือเป็นตัวละครที่น่าเปิดมาเพื่ออัปเกรดทีมมากๆ หรือคนที่ขาดตัว sustain ใน ไอ ดี Hyacine ก็มีความน่าเปิดในระดับหนึ่งเลย แต่สำหรับคนที่ใช้ลุงกาไลเกอร์กับทีมน้องข้าวอยู่แล้ว และไม่ได้ขาดตัว sustain ใน ไอ ดี ผมก็ได้ทำการ research มาให้แล้วนะครับว่า Hyacine ที่ อี ศูนย์ เอส ศูนย์ เนี่ยจะดีกว่ากาไลเกอร์อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่เราเจอมอน สาม ตัว และในกรณีที่เราเจอมอน ห้า ตัวเนี่ยจะดีกว่าเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ยิ่งถ้าเป็นในสถานการณ์มอนเดี่ยว Hyacine จะดีกว่ากาไลเกอร์เยอะมากๆ เพราะจะให้ heal ที่สม่ำเสมอกว่า ซึ่งเรื่องพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยแหละว่าเราจะเจอกับ monster แบบไหน แต่โดยรวมก็ต้องบอกว่า Hyacine ดีกว่ากาไลเกอร์แทบในทุกสถานการณ์เลย ทั้งในเรื่องของการเก็บพลังงานท่าไม้ตายให้แคทอลิสและในเรื่องของ damage โดยรวมของทีม เพราะอย่าลืมว่า Hyacine เนี่ยก็ทำให้น้องข้าวแรงขึ้นด้วย และ Hyacine เองก็มี Personal Damage ยิ่งในคอนเทนต์ Pure Vision เนี่ยจะยิ่งเห็นผลต่างเยอะมาก แต่ก็ต้องบอกว่ากาไลเกอร์ก็ยังเป็นตัว heal ในทีม low cost ของแคทอลิสที่ดีมากๆอยู่ดี ซึ่งถ้าใครพอใจกับ damage ทีมตัวเองอยู่แล้ว และไม่ได้อยากจะอัปเกรดทีมเพิ่ม เพราะยังไงมันก็ใช้จบคอนเทนต์ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าจะจบช้ากว่าหรือเร็วกว่า ส่วนตัวผมมองว่าจะเปิดหรือจะข้ามก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจส่วนบุคคลเลยว่าคุณพอใจกับผลต่างตรงนี้ไหม ซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นช่วงน้องข้าวเนี่ยยังไงคุณก็น่าจะขาดตัว sustain อีกหนึ่งตัวอยู่แล้ว การได้ Hyacine มาให้น้องข้าวก็จะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆ คุณจะได้เอากาเลเกอร์ไปไว้อีกทีมหนึ่งได้ ซึ่งใน patch สามจุดสาม เนี่ยก็มีแจกลุงกาเลเกอร์ หนึ่ง ตัวด้วย และสำหรับ ไอ ดี ใหม่ของผมเนี่ยผมก็จะเปิด Hyacine ด้วยเหมือนกัน แต่ผมจะให้งบแค่ หนึ่ง ทองเท่านั้น ซึ่งถ้าหากมันลึกแล้วหลุด rate เนี่ยผมก็อาจจะข้ามและเก็บการันตีไว้ให้ตัวอื่นเลยก็ได้ อันนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของดวงกาชาแล้วล่ะ ต่อมาในส่วนของตัวละคร rerun ก็คือ The Herta ตัวละคร damage top tier ดีกรีระดับ Emanator ของผ่านปัญญา ที่ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังเก่งมากๆอยู่ และยิ่งการมาถึงของอนักซา ก็ทำให้ทีมของ The Herta เก่งยิ่งขึ้นไปอีก โดยภาพรวมสำหรับผม ผมยังให้ The Herta เป็นตัวละครที่ยังคุ้มเปิดอยู่ ทั้งสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่า ยิ่งสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะคุ้มมากๆนะครับเพราะได้ทั้ง Quality of Life ในการเดินแบบหากล่อง และการช่วยลงซิมต่างๆ เพราะอย่าลืมว่าการเล่นซิมเนี่ยถือเป็นแหล่งเพชรสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ การได้ The Herta มาจะช่วยเราได้เยอะมากๆ และในส่วนของปัจจุบัน Performance ของ The Herta ก็ยังเล่น End Game Content ได้ทั้ง สาม คอนเทนต์เลย และต่อให้ในอนาคตเนี่ยคอนเทนต์อย่าง MOC หรือ AS จะไม่ได้อวย The Herta แล้ว แต่ยังไงก็ยังมีคอนเทนต์อย่าง Pure Fiction ที่ The Herta ก็ยังคงเล่นได้อยู่ดี ยังไงเปิดมาก็มีที่ให้เล่นแน่นอน ถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่ได้เริ่มทำทีมอะไรเลยเนี่ย ผมเชียร์ให้เปิดนะ เพราะเป็นตัวที่เล่นง่ายทีมถูกก็เล่นได้แล้ว ช่วยให้เราเดิน map ฟาร์มเพชรในซิมได้สบายมากๆ ส่วนผู้เล่นเก่าหรือคนที่มีทีมเยอะอยู่แล้ว ถ้าอยากได้ตัวละครเล่น Pure Fiction The Herta ก็ยังถือว่า value สูงมากๆ เมื่อเทียบกับตัวละครอย่างเจดหรืออาร์เจนตี้ที่เป็นตัวละครในเฉพาะ พี เอฟ เหมือนกัน ยิ่งถ้าคุณมีงบเปิด E เพิ่มแล้วไปถึง อี สอง ได้ ยังไงก็ใช้แบกคอนเทนต์อื่นๆได้ยาวๆ ส่วน ไอ ดี ของผมเนี่ยผมน่าจะข้าม The Herta นะครับ เนื่องจากผมมี The Herta อยู่แล้ว และทีมค่อนข้าง full แล้วด้วย เลยไม่ได้อยากจะเปิด E หรือ S เพิ่ม ก็ว่าจะเล่นแค่ อี ศูนย์ เอส ศูนย์ นี่แหละครับ เลยคิดว่าจะเอา budget ไปเปิดตัวละครอื่นๆเพิ่มดีกว่า ต่อมาเราก็จะมาดูกันที่ตู้ phase ที่ สอง ในส่วนของตัวละครสี่ดาวเนี่ยก็จะมีชิงช่วยซวยอี้ แล้วก็ชู่ชาง ก็จะเห็นได้ว่าเป็นตัว damage แทบทุกตัวเลยนะครับ ที่ในปัจจุบันเราก็แทบจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้กันแล้ว เว้นแต่ว่าจะมีคอนเทนต์ที่เหมาะจะหยิบมาใช้จริงๆ หรือสำหรับคนที่อยากจะทำ challenge สี่ดาว ส่วนตัวผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเท่าไหร่ เพราะมันไม่คุ้มกับทรัพยากรที่เสียไป ผมขอไม่ลงรายละเอียดของแต่ละตัวละกันนะ ก็สรุปโดยรวมสำหรับสี่ดาวตู้นี้เนี่ยผมก็ให้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เรามาต่อกันที่ตัวละคร ห้า ดาว phase ที่ สอง ตัวละครใหม่จะเป็น Cipher ก็จะเป็นตัวละครผ่านลบล้างธาตุควอนตัมที่จะมี buff เปราะบางหรือ vulnerability สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ทีม และ Cipher จะมี debuff เฉพาะตัวที่เป็นรูปเหรียญอยู่บนหัว monster ให้นึกสภาพก็คือคล้ายๆกับโทปาสเลย เวลาที่เพื่อนร่วมทีมเราโจมตีใส่ monster ที่มี debuff นี้เนี่ย Cipher ก็จะทำการ follow up ตาม ซึ่งจะเกิดได้ หนึ่ง ครั้งต่อ turn ทำให้จะช่วยเก็บ stat ท่าไม้ตายให้เฟยเซียวได้ดีมาก และจุดเด่นหรือที่เป็น signature สำหรับตัวของ Cipher เลยก็คือจะสามารถ record หรือบันทึก damage ที่ทำได้ทุกชนิดยกเว้น True Damage โดยที่การโจมตีใส่ monster ที่มี debuff เหรียญเนี่ยจะบันทึก damage ได้เยอะกว่าตัวที่ไม่มี ซึ่งวิธีการเอา damage ที่บันทึกไว้มาใช้ก็คือการใช้ท่าไม้ตายของ Cipher นั่นเอง พอใช้แล้ว damage ที่บันทึกไว้ก็จะเหลือศูนย์หรือคือเราต้องเก็บใหม่นั่นแหละ ในส่วนของเรื่องทีมเนี่ยจริงๆ Cipher ก็สามารถนำไปประยุกต์เล่นได้หลายทีมเลยละแต่จะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าตัว buff เฉพาะทางในบางทีมทำให้ทีมที่ได้ Cipher มาแล้วอัปเกรดจริงๆเนี่ยจะเป็นทีมของเฟยเซียวกับทีมของอาร์เคลอนหลักๆแค่ สอง ทีมนี้เท่านั้น ถ้าใครที่ยังอยากจะเล่น สอง ทีมนี้อยู่ การเปิด Cipher มาก็จะช่วยอัปเกรดทีมเหล่านี้ได้ดีเลย แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีทีมเหล่านี้แล้วก็จะเปิดมารอหุ้นขึ้น อันนี้ก็คงต้องรอดูกันก่อนนะครับ เพราะยังไงก่อนที่ตู้ Cipher จะไปเนี่ย พวกข้อมูลหรือ live patch สามจุดสี่ ก็น่าจะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึง diff marketing ของ patch สามจุดห้า ด้วย ยังไงผมแนะนำว่ารอดูข้อมูลเหล่านี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ไม่ได้เสียหายอะไร และสำหรับ ไอ ดี ใหม่ของผมเนี่ยผมก็น่าจะข้ามน้องไปก่อนนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้มีทีมที่อยากจะได้น้องมาอัปเกรดด้วย และก็มาถึงตัวละครสุดท้ายนั่นก็คือ rerun Aglaea ก็ต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันเนี่ย Aglaea ก็ยังเป็นตัว damage ที่เก่งมากๆ แต่เงื่อนไขก็คือทีมคุณจะต้องพร้อมเล่นด้วยนะ ซึ่ง key หลักๆของทีมเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Sunday คนที่มีกับคนที่ไม่มีเนี่ยจะต่างกันเยอะมาก ทั้งในเรื่องของจำนวนการ action และการวนพลังงาน แต่มีแค่ Sunday ก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีนะครับสำหรับเรื่องของพลังงาน คุณอาจจะต้องเปิด อี หนึ่ง ของ Aglaea หรือมีหัวหัวมาช่วยในเรื่องนี้ด้วย ก็เป็นตัวละครที่ requirement ค่อนข้างเยอะ ถ้าอยากจะเล่นสบายๆทำให้อาจจะไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่สักเท่าไหร่ เพราะทีมค่อนข้างแพงเลย แต่ถ้าทำเงื่อนไขเหล่านี้ได้ ก็เป็นหนึ่งทีมที่เก่งมากๆของเกมเลยล่ะ และในส่วนของ ไอ ดี ของผมเนี่ยผมก็น่าจะข้าม Aglaea นะครับ เพราะยังไง patch สามจุดสี่ เรามีตัว damage มาให้เลือกถึง สาม ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นไพนอนเซเบอร์หรืออาร์เชอร์และอาร์เชอร์เนี่ยก็แจกฟรีด้วยตัวหนึ่งทำให้สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็แค่หาตัวมาประกอบทีมให้ได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าตัวเหล่านี้จะใช้ทีมอะไร แต่ที่แน่ๆก็มีความเป็นไปได้ที่จะใช้ตัวละคร support ผมเลยอยากจะแนะนำทุกคนว่าให้เก็บงบไว้สำหรับเปิดตัว support ด้วยล่ะ โอเค ก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับสำหรับตู้กาชาของ patch เวอร์ชันสามจุดสาม ผลลัพธ์ที่ผมได้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย โดยที่ก็จะมีแค่ Hyacine เท่านั้นนะครับที่ผมจะเปิด แต่ถ้าหากมันลึกแล้วหลุด rate เนี่ยผมก็อาจจะข้ามและเก็บการันตีไปให้ตัวอื่นเลยก็ได้ เพราะผมคิดว่าตู้ของ สามจุดสี่ เนี่ยน่าจะตึงมากๆ แล้วก็ขอย้ำอีกทีว่าวิดีโอนี้เนี่ย based on ไอ ดี ใหม่ของผมนะ ซึ่ง ไอ ดี ของคุณเป็นแบบไหน ก็สามารถนำไปประยุกต์เพื่อเป็นตัวช่วยประกอบการตัดสินใจได้นะครับ เพราะแต่ละ ไอ ดี มันก็แตกต่างและมีงบไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าใครมีแผนยังไงก็สามารถมาแชร์กันได้นะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆ อาจจะตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครที่มีความคิดเห็นหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ผมก็จะมาตอบให้อย่างแน่นอน ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นทุกคนไม่มากก็น้อย วิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ